เป็นควันหลงจากเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกที่ทีมชาติไทยเปิดบ้านพ่ายเกาหลีใต้ไปศูนย์ประตูต่อสามนะครับ ซึ่งจากการแข่งขันนัดดังกล่าวก็ได้มีชาวเกาหลีหลายท่านได้มีการเข้ามาทำเรื่องราวผ่านช่อง YouTube ซึ่งก็ได้มีชาวเกาหลีเข้ามาแสดงความคิดเห็นชื่นชม โดยเฉพาะในประเด็นความมีมารยาทและความมีวัฒนธรรมของคนไทย คลิปนี้สนับสนุนโดยบริการ YouTube Premium ของแท้ราคาถูก ห้าสิบห้า บาทต่อเดือน ดูหนังฟังเพลงไม่มีสะดุด ดู YouTube แบบไม่มีโฆษณามากวนใจ ใช้ได้หลายอุปกรณ์ ฟังเพลงขณะล็อกหน้าจอพร้อมใช้งานแอป YouTube Music ฟังเพลงฟรีๆ ปลอดภัยสมัครง่ายใช้แค่อีเมล มีแอดมินดูแลทุกขั้นตอน ไม่มีสัญญาผูกมัดยกเลิกได้ทุกเวลา ที่บอกว่ามาจากช่อง Up Comment รับวันใช้ฟรีเพิ่ม ห้า วัน สนใจคลิกลิงก์ด้านล่าง หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือแอดไลน์ แอท ทูบ สามหกศูนย์ นี่มันคืออะไรกันเนี่ย คนไทยช่างมีมารยาทที่ดีมากจริงๆ รู้สึกประทับใจแบบสุดๆ อยากให้มีใครรายงานเรื่องนี้ในสื่อเกาหลีบ้าง ฉันชอบวัฒนธรรมการเคารพซึ่งกันและกันแบบนี้ของคนไทย และนั่นก็เป็นบางส่วนของคอมเมนต์จากชาวเกาหลี ที่มีการแสดงความคิดเห็นผ่านช่อง YouTube ของชาวเกาหลีหลายท่านนะครับ ที่ได้มีการเข้ามาทำเรื่องราวจากการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก ที่ไทยเปิดบ้านพ่ายเกาหลีใต้ไปศูนย์ประตูต่อสาม ซึ่งนอกเหนือจากการวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องของผลการแข่งขันแล้วนะครับ อีกหนึ่งประเด็นที่ดูเหมือนว่าชาวเกาหลีจะมีการพูดถึงกันเป็นอย่างมาก นั่นก็คือช่วงเวลาที่มีการเคารพเพลงชาติ ซึ่งโมเมนต์ดังกล่าวนะครับ ก็สร้างความประทับใจให้กับชาวเกาหลีเป็นอย่างมาก โดยได้มีการแสดงความคิดเห็นอย่างมากมายในช่องคอมเมนต์ โดยชาวเกาหลีต่างก็ชื่นชมการยืนตรงเคารพเพลงชาติเกาหลีอย่างมีระเบียบ และรวมถึงให้เกียรติกับเพลงชาติเกาหลี โดยไม่มีการโห่แต่อย่างใดซึ่งสำหรับเหตุการณ์การโห่เพลงชาตินะครับ ก็เกิดขึ้นบ่อยครั้งจากสถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นจีน ญี่ปุ่น เกาหลี หรือว่ากรณีไต้หวันหรือว่าฮ่องกงก็ตาม และนอกจากนี้นะครับ ชาวเกาหลียังได้มีการเข้ามาแสดงความคิดเห็นเลยเถิดไปถึงกรณีที่ไทยส่งทหารไปช่วยในสงครามเกาหลี หรือว่าเข้ามาแสดงความคิดเห็นถึงความต้องการที่จะเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยกันเลยทีเดียว ซึ่งจากการที่ชาวเกาหลีเข้ามาแสดงความคิดเห็นไว้ในช่อง YouTube นะครับทาง Up Comment ได้มีการรวบรวมไว้ให้เพื่อนๆได้รับฟังกัน ถ้าพร้อมกันแล้วเราไปเริ่มต้นกันได้เลยครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ความคิดเห็นแรกครับ ชาวเกาหลีท่านนี้พูดถึงคนจีนนะครับ แต่เขาบอกว่าคนไทยนั้นดีกว่าคนจีนมาก คนจีนโห่เพลงชาติและสาปแช่งพวกเรา ในขณะที่ท่านต่อไปครับ ท่านนี้ก็พูดถึงคนจีนเช่นเดียวกันนะครับ ถ้าเป็นคนจีนพวกเขาจะโห่เพลงชาติของเรา คนไทยมีมารยาทและรู้จักการให้เกียรติทีมอื่น ประเทศไทยนั้นดีกว่า หนึ่งร้อย เท่าความคิดเห็นต่อไป ประเทศไทยมีจิตสำนึกทางวัฒนธรรมที่ดูเป็นผู้ใหญ่มากกว่าจีน ที่คนจีนนั้นทั้งฉีกทั้งเผาทั้งยิงเลเซอร์ใส่พวกเรา ความคิดเห็นต่อไป นี่มันก็เป็นอย่างที่ผมคาดเอาไว้ คนไทยมีมารยาทดี ครั้งที่ผ่านมาพวกตะวันออกกลางนั้นแย่มาก ความคิดเห็นต่อไปครับ คนไทยช่างมีมารยาทดี ดีกว่าเมื่อเปรียบเทียบกับประเทศอื่นๆในทวีปมาก ความคิดเห็นต่อไป ฉันอยากจะพูดว่าขอขอบคุณสำหรับการสนับสนุนของพวกคุณสำหรับการต้อนรับผู้มาเยือนอย่างดี พวกคุณช่างนิสัยดี นิสัยดีๆแบบนี้สามารถพบเห็นได้ในทุกๆที่ของประเทศไทย ฉันอยากจะให้คนเกาหลีมีน้ำใจกับคนไทยที่ทำงานในเกาหลีด้วย ฉันรักคนไทยทุกคน ความคิดเห็นต่อไปครับ ประเทศไทยเป็นประเทศแห่งพี่น้อง เป็นประเทศที่ส่งทหารเข้าร่วมในสงครามเกาหลี ความคิดเห็นต่อไป คนไทยนั้นมีจิตสำนึกส่วนรวมสูงมากๆ ดูจากวิดีโอแล้วรู้สึกได้เลยว่าภาพลักษณ์ของคนไทยและประเทศไทยนั้นมันชัดเจนมาก ความคิดเห็นต่อไปครับ ฉันเคยเดินทางไปประเทศจีน แล้วก็เคยเดินทางมายังประเทศไทยเพื่อชมการแข่งขันฟุตบอล ที่จีนระหว่างเกมพวกเขาทั้งโห่ทั้งคูทั้งสบถแถมยังมีขวดน้ำปลิวไปปลิวมา ซึ่งมันน่ากลัวมาก แต่แมตช์นี้ที่กรุงเทพประเทศไทยไม่มีการโห่ มีแต่การเชียร์อย่างเร้าใจ ถึงแม้ว่าจะต้องต่อสู้กับผู้เล่นเกาหลีก็ตาม มารยาทและการเชียร์ของกองเชียร์ไทยนั้น บางครั้งก็เหนือกว่าพวกเราชาวเกาหลี ซึ่งชาวเกาหลีจะต้องเรียนรู้เพิ่มเติม ทั้งหมดคือช่วงเวลาที่ดีในประเทศไทย มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ คนไทยแสดงเอกลักษณ์ของชาติของพวกเขาออกมาได้อย่างชัดเจนมาก ผมนับถือพวกเขาจริงๆ การลุกขึ้นยืนเพื่อฟังเพลงชาติเกาหลีของพวกเขานั้นทำให้เพลงนั้นไพเราะยิ่งขึ้นไปอีก พวกเขาช่างแตกต่างจากคนจีนจริงๆ ซึ่งเมื่อได้ยินเพลงชาติเกาหลี พวกเขาจะต้องโห่ทั้งสองประเทศช่างแตกต่างกันเหลือเกิน ความคิดเห็นต่อไปครับ รู้สึกประทับใจกับความมีมารยาทของคนไทย มันทำให้ผมอดไม่ได้จริงๆ ที่จะชอบเมืองไทย ความคิดเห็นต่อไปท่านนี้บอกสั้นๆไว้นะครับว่า ประเทศไทยมารยาทเยี่ยมมาก ความคิดเห็นต่อไปครับ พวกเขามีศักดิ์ศรีและความภาคภูมิใจในตัวเอง ความคิดเห็นต่อไป มันเป็นอย่างที่ผมคาดไว้เลย คนไทยและประเทศไทยเป็นอะไรที่ผมชอบ ทั้งในเรื่องของมารยาทและการให้ความเคารพผู้อื่น รู้สึกอิจฉาคุณที่ได้ชมเกมทีมชาติที่นั่น ความคิดเห็นต่อไปครับ สุดท้ายแล้วก็คือความประทับใจต่อเมืองไทย ผมประทับใจที่เห็นทุกคนยืนขึ้นระหว่างเพลงชาติของคู่ต่อสู้ นี่แหละคือประเทศไทยที่ผมรักมากที่สุด ความคิดเห็นต่อไปครับ ถึงแม้เกาหลีจะชนะในเกมนี้ แต่ทีมชาติไทยก็โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม สภาพสนามและการจัดการของสมาคมฟุตบอลไทยก็ยอดเยี่ยมเช่นกัน เราจะคอยจับตาดูอนาคตของทีมชาติไทย ความคิดเห็นต่อไป แฟนบอลไทยมีมารยาทมากๆ ขอชื่นชมกับสิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างเพลงชาติ บางทีคนเกาหลีต้องเรียนรู้จากสิ่งนี้ ความคิดเห็นต่อไปครับ มันช่างแตกต่างจากคนจีน คนไทยมีมารยาทดีกว่ามาก มันทำให้ผมอยากไปเที่ยวที่เมืองไทย ความคิดเห็นต่อไปครับ ท่านนี้ได้ออกมาเล่าประสบการณ์นะครับว่า ฉันเพิ่งไปกรุงเทพมา ทุกคนที่นั่นน่ารัก เป็นกันเอง และไม่ค่อยเห็นมีใครโกรธ ความคิดเห็นต่อไป ว้าว พวกเขามีมารยาทที่ดีมากจริงๆ การยืนขึ้นเพื่อเคารพเพลงชาติของคู่ต่อสู้นั้น คือการแสดงความเคารพอย่างแท้จริง ทั้งหมดเป็นวัฒนธรรมที่ดี และหวังว่าวัฒนธรรมที่ดีๆแบบนี้จะเกิดขึ้นในเกาหลีของเราด้วย รู้สึกประทับใจมาก ความคิดเห็นต่อไปครับ คนไทยมีจิตใจดี สักวันผมจะต้องพบกับสาวไทยและแต่งงานกับเธอ ความคิดเห็นต่อไป นี่มันเป็นครั้งแรกเลยที่ผมตระหนักได้ว่าคนไทยนั้นมีนิสัยและมารยาทที่ดี มันทำให้ผมอยากส่งลูกชายเพื่อมาแต่งงานกับคนไทย ความคิดเห็นต่อไป รู้สึกได้เลยว่าคนไทยมีมารยาทที่ยอดเยี่ยม และประเทศไทยก็เป็นประเทศที่ยอดเยี่ยมเช่นเดียวกัน หลังจากที่ได้ดูเกมนี้ ความคิดเห็นต่อไปครับ มันเจ๋งจริงๆที่ได้เห็นพวกเขายืนร้องเพลงชาติและปรบมือหลังจากที่เพลงชาติของเราจบ รู้สึกซาบซึ้งมากๆกับประเทศไทย ความคิดเห็นต่อไป ว้าว พวกเขาตบมือหลังจากที่เพลงชาติของเราจบด้วย มันช่างแตกต่างจากที่อื่นที่โห่หลังจากเพลงชาติของเราจบ คนไทยนั้นมีมารยาทดีที่สุด ความคิดเห็นต่อไป นี่มันคืออะไรกันเนี่ย คนไทยช่างมีมารยาทที่ดีมากจริงๆ รู้สึกประทับใจสุดๆ อยากให้มีใครรายงานเรื่องนี้ในสื่อเกาหลีบ้าง ฉันชอบวัฒนธรรมการเคารพซึ่งกันและกันแบบนี้ ความคิดเห็นต่อไปครับ คนไทยมีจิตสำนึกพลเมืองที่สูงมาก หลงรักเลย หวังว่าฟุตบอลไทยจะพัฒนายิ่งยิ่งขึ้นไป ความคิดเห็นต่อไป การยืนตรงเคารพธงชาติของประเทศอื่นๆนั้น มันเจ๋งจริงๆ นี่คือศักดิ์ศรี เอาละครับ เราจะมาปิดท้ายกันด้วยความคิดเห็นของชาวเกาหลีท่านนี้ โดยเขาบอกไว้ว่า ประเทศไทยคือประเทศที่ก้าวหน้าและมีจิตสำนึกในระดับชาติที่เข้มแข็ง พวกเขาเรียนรู้ที่จะเป็นมิตรอย่างยิ่งในประเทศไทย ครับผม และนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง อย่าลืมเขียนไว้ในช่องคอมเมนต์เพื่อพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกับเรื่องราวและความคิดเห็นจาก Up Comment ได้ใหม่ในวิดีโอต่อไปนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ